เกตถึงหมด ขอบคุณค่ะ Hej alle sammen. I dag er det mors dag. Jeg bare skrive bell til mor. เพิ่นเขียนอันอันการ์ดให้มัว Kære mor, tak for at du du har godt øh,
K H.
øh, kærlig hilsen Alfa. Elsker dig. Jeg elsker dig også. อืม
Det
แล้วเพิ่นให้แก้วนะคะ lille gave มาเปิดพร้อมกันเด้อพี่น้อง โอ้ยตื่นเต้น อะไรเนี่ย อ่านออกไหมโคเปนฮาวไอ Har jeg ønsket den?
Vi kunne ikke finde den præcis, du ønskede, men du kan godt.
Er det ikke lang ligesom dig, mor har ønsket?
Jo, jo, det er også dem, du har. Det er også lange. Du skal bare hive dem ud.
Ah, okay.
Men mor, hvis du gerne vil bytte dem, så har vi øhm, også, du hvis du.
Kan vi godt bytte det?
Ja,
อ๋อ
hvis du gerne vil.
เบิ่งพี่น้อง เพิ่นซื้อต่างหูให้แม่ เดี๋ยวจะลองใส่เบิ่งเด้อ
Jeg tænkte, det var sådan.
Hvordan vi tæt på, skat? Hvordan vi sæt på? Ej, jeg kan ikke finde ud af, skat.
Det finder vi ud af bagefter så.
เธอต้องปืดว่ะ อันนี้มันมัน går styk, skat.
Nej, det tror jeg ikke.
Er du sikker?
<laughs> Ja.
สิ เห็นปะอันนี้มัน går styk ลูก
Hvordan?
นี่ไง อันนี้หาย เห็นปะเห็นไหม อันนี้มันหาย เห็นปะแกก็ซีเดนแล้วมันไม่มีเลย ตัวเองต้องไปปืดให้แม่แล้วล่ะ พี่น้องฟ้าซื้อน่ารักมากเห็นไหม Hvor har du købt hen, skat?
Øhm, nede i den der smykbutik dernede i byen.
โอเค งั้นตัวเองไปปืดให้แม่ได้ปะ
Hvorfor kan du ikke gøre det?
เอาก็มัวไปวัด เนี่ย อันนี้มันหายพี่น้องนี่ ของโคเปนฮาวเลยนะ โอ้ตายแล้วแอลฟา โอเค tak skat อืม elsker dig Det mors gave เนี่ย ใส่อย่างนี้นะคะ แต่ว่าต้องไปปืดนะมัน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 นั่น
มันมันมัน
อันนี้มันหาย อันนี้มันหาย ขอบคุณค่ะ ลูกสาวที่รักนะคะ ไปแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ เป็น อ่า เอ่อวันที่เท่าไหร่นะ วันที่อีหยังกระสร้างถอมไม้เอ่อเป็นอาทิตย์ที่สองของเดือน ที่ว่าเป็น Mors Day เนาะ เป็นวันแม่ของประเทศ Denmark ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บเฮ้ย
Nå ja.
<laughs> สวัสดีค่ะ
Hmm.